ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา จากนี้ไปคุณจะได้รับฟังรายการ สบายสบาย โดยนันประพัฒน์เฉลิมศิลป์หิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสบายสบายทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเราเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ เก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกากับเรื่องราวของสุขภาพสิ่งแวดล้อมและก็นวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการมีสุขภาพที่ดีนำมาเสนอกันตลอด หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนะคะซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นช่วงแรกโลกสีเขียวเรื่องราวของการส่งเสริมสิ่งแวดล้อมเพราะสิ่งแวดล้อมดีๆก็จะนำมาซึ่งสุขภาพกายและใจที่ดีนะคะและเราก็ยังทำรายการร่วมกับทางสภากาชาดไทยในช่วงเรื่องน่ารู้จากสภากาชาดไทยซึ่งก็จะได้สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยต่างๆและการทำงานของสภากาชาดไทยค่ะส่วนในชั่วโมงที่สองนะคะจะเป็นสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพไม่ว่าจะเป็นศาสตร์การแพทย์ทางเลือกหรือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมสุขภาพหรือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสุขภาพซึ่งก็จะนำมาฝากกันตลอด หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีอย่างที่แจ้งกันไว้นะคะและวันนี้ในช่วงแรกของเราไปรับฟังโลกสีเขียวกันค่ะ
ช่วงโลกสีเขียว
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะกับรายการสบายสบายกับโฟนนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญในช่วงโลกสีเขียวค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ฟังนะคะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการอนุรักษ์ฟื้นฟูและรักษาระบบนิเวศซึ่งเราจะมีกรณีศึกษานะคะถือว่าเป็นเป็นเรื่องราวที่มีผู้นำที่เหมือนกับว่าพลิกปัญหาสภาพแวดล้อมเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ฟื้นฟูและรักษาระบบนิเวศแล้วก็เป็น เหมือนกับตัวต้นแบบได้นะในการที่เราจะเอาไปปรับใช้กับพื้นที่ของท่านลองฟังตัวอย่างตรงนี้ดูวันนี้ได้รับเกียรติจากกำนันตำบลครึ่งอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเราอยู่กับกำนันปัญญาเป้าพรหมมาค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณโฟน
มาขอทำความรู้จักกับพื้นที่ของตำบลครึ่งอำเภอเชียงของกันก่อนเลยค่ะแนะนำนิดนึงค่ะ
ครับตำบลครึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งในตำบลของอำเภอเชียงของซึ่งอำเภอเชียงของเรามีเจ็ดตำบลด้วยกันนะครับ ลักษณะภูมิประเทศของตำบลครึ่งเนี่ยนะครับเป็นลักษณะพื้นที่ติด ภูเขานะครับเป็นที่ราบเชิงเขานะครับมีพื้นที่โดยประมาณเก้าสิบเก้าตารางกิโลเมตร จะมีทั้งหมดสิบเอ็ดชุมชนสิบเอ็ด หมู่บ้านด้วยกันนะครับ ซึ่งทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้านเนี่ยจะตั้งเรียงรายกัน เป็นแนวยาวไปตามถนนนะครับสายอำเภอเทิงเชียงของนะครับซึ่ง เป็นแนวขนานไปกับ ภูเขานะครับไปทางทิศเหนือของซึ่งเป็นอำเภอเชียงของนะครับ
ค่ะ แล้วเราจะต้องรู้จักกับพื้นที่ที่เขาเล็กลงมาที่อยู่ในตำบลครึ่งนะคะ คือบ้านม่วงชุมนะคะอยาก
ครับ
อยากให้เล่าถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชน การประกอบอาชีพ แล้ว แล้ว และที่เราจะโยงก็คือก่อนหน้านี้มันมีปัญหาเรื่องของสภาพแวดล้อมยังไง แล้วเดี๋ยวเราจะฟื้นฟูอะไรยังไง ต้องเล่าที่มากันนิดนึงค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับผม ในส่วนของ ชุมชนบ้านม่วงชุมนะครับ เป็นหมู่ที่เจ็ดอยู่ในตำบลครึ่ง อำเภอเชียงของนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีประชากรทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบคนนะครับครัวเรือนก็อยู่ที่สองร้อยสามสิบครัวเรือนนะครับ มีลักษณะภูมิ ประเทศนะครับก็ลักษณะคล้ายๆกับตำบลเรานะครับตำบลครึ่งก็มีเป็นที่ราบเชิงเขานะครับติดภูเขาดอยยาว นะครับทางด้านทิศตะวันออก ส่วนทิศตะวันตกเนี่ยติดกับแม่น้ำอิงนะครับ ทิศ เหนือจะติด ชุมชนบ้านตองเก้าทิศใต้จะติด บ้านศรีล้านนานะครับ ซึ่ง ชุมชนบ้านม่วงชุมเนี่ยนะครับ มี ลำห้วยสาขาก็คือเอ้ลำห้วยหลักก็คือลำห้วยม่วงชุมซึ่งไหลผ่านมาจากป่าต้นน้ำนะครับแล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำอิงนะครับ ในส่วนของ อาชีพนะครับของคนในชุมชนเนี่ยหลักๆก็คือประกอบอาชีพด้านการเกษตรนะครับ ก็จะปลูกพืช ไม่ว่าจะเป็น ข้าวโพด มันสำปะหลังนะครับแล้วก็ทำนา นะครับ ส่วนไม้สวนก็จะเป็นพวกลำไยส้มโอนะครับ ซึ่งมีพื้นที่ ทั้งหมดนะครับของบ้านม่วงชุมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ไร่ครับก็จะแยกเป็นพื้นที่การเกษตรเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ไร่ นะครับ ซึ่ง เราใช้น้ำนะครับใช้น้ำจากป่าต้นน้ำก็คือ ลำห้วยม่วงชุมเนี่ยไหลมา เก็บไว้ที่อ่างเก็บน้ำม่วงชุมนะครับก่อนที่จะไหลลงสู่แม่น้ำอิงนะครับ
ค่ะ คือ บอกว่าประกอบอาชีพนี่คือมีเรื่องของตัดไม้ มีการทำเป็นถ่านขึ้นมาใช่ไหมคะ แสดงว่ามันมี มันมีเรื่องของ เอ่อ มลพิษเกิดขึ้นในช่วงแรก ๆ ที่ทำหรือเปล่า?
อืมถ้าจะพูดถึงเรื่องของตัดไม้เผาถ่านเนี่ยเราก็ต้องโยงไปถึง ในอดีตเนาะในในอดีตเนี่ยเดิมชุมชนบ้านม่วงชุมเราเนี่ย แยกมาจากบ้านตองซึ่งเป็นหนึ่งในชุมชนของตำบลครึ่งนะครับซึ่งบ้านตองเป็นบ้านหมู่ที่หกเราแยกมาเป็นหมู่ที่เจ็ด นะครับ ก็ช่วงแรกๆนะครับเราก็มีอาชีพการเกษตรด้วยแล้วก็ มีการ ตัดไม้เผาถ่านเป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นในบริเวณหมู่บ้านมีไม้หลากหลายนานาชนิด เนาะชาวบ้านก็ มีการตัดไม้เผาถ่านมีการขุดเตาเผาถ่าน ในบริเวณหมู่บ้านในป่านะครับมากนะครับมากพอสมควรเป็นร้อยร้อยเตาเลยนะครับ ซึ่งรายได้ตอนนั้นที่ มีข้อมูล นะครับ ปีหนึ่งอ่ะต่อ ต่อครัวเรือนจะได้ปีละหนึ่งบาทหนึ่งหมื่นบาทเลยทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะ แล้ว แล้วตอนนั้นอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้เรามองว่า อา เราต้องถึงเวลาที่ ที่เราจะต้องอนุรักษ์ แล้วก็ ป้องกันปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะคะ
เดิมเดิมทีเดียวเนี่ย เออมันก็ค่อยเป็นค่อยไปนะในในส่วนของผู้นำคนเดิมคนเก่าๆอ่ะ เมื่อปีปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนี่ยจะมีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งนะครับ ได้ ใช้ใช้ระเบียบหมู่บ้าน ออกทุบเตา เผาถ่านของชาวบ้านไปส่วนหนึ่งอ่ะนะครับก็สาเหตุเนื่องจากทางในอำเภอ ตำหนิมาว่าหมู่บ้านเราเนี่ย มีการตัดไม้ทำลายป่ามากที่สุดในอำเภอเชียงของนะครับก็ทำให้ ผู้นำในตอนนั้นได้ทำการทำลาย เตาเผาถ่านของชาวบ้านนะครับ แต่ชาวบ้านเนี่ยก็ยังมีการลักลอบนะครับลักลอบตัดไม้แล้วก็เผาถ่านกันอยู่นะครับซึ่ง หลังจากนั้นมาเนี่ย ผู้นำก็พยายามที่จะ สร้างความเข้าใจนะครับสร้างความเข้าใจให้กับชาวบ้านก็ลดน้อยลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนั้นก็ยังเป็นแค่จุดจุดเริ่มต้นของการที่เราจะ ยุติการเผาถ่านนะครับ แล้วก็มามามีอีกช่วงหนึ่งนะครับช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ย ชุมชนบ้านม่วงชุมเราเนี่ยได้รับการสนับสนุนงบประมาณเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำนะครับโดยการขุดลอก ขุดลอกหนองในพื้นที่ของป่าชุ่มน้ำที่ที่ชาวบ้าน ทำการ เผาครับ ซึ่ง การพัฒนาเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาโดยรอบหนองนะครับซึ่ง จะนำ ทำการสร้างคันอ่างนะครับไอ้คันคันหนองเพื่อให้เป็นเป็นพื้นที่เก็บน้ำนะครับ ก็จะมีการ ตัดไม้บริเวณรอบหนองเนี่ยนะครับกินเนื้อที่มากพอสมควรนะครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ไร่นะครับซึ่งตอนนั้นน่ะ การตัดไม้ ออกจากพื้นที่ป่า ก็จะมีโรงงานกระดาษสารองรับชาวบ้านหรือคณะกรรมการหมู่บ้านในตอนนั้นก็ นำไม้เหล่านั้นน่ะไปขายให้กระดาษลงลงลงกระดาษนะครับ จนเกิดกระแสของชาวบ้านบางส่วน ไม่เห็นด้วยนะครับไม่เห็นด้วย ซึ่งก็เป็นการขัดแย้งภายในนะนะครับ ก็เลย มีการพูดคุยกันนะครับโดยการ ผู้นำเนี่ย เรียกชาวบ้านประชุมนะครับเพื่อหารือแนวทาง ว่าโครงการที่เราทำอยู่เนี่ยมัน มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนกับผลกระทบที่เราจะได้รับในวันข้างหน้านะครับ ก็เกิด ความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะครับแต่ในที่สุดในที่สุดก็คือชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยที่ว่าเราควรที่จะอนุรักษ์ไว้นะครับ
ค่ะ ก็พอบอกว่าอนุรักษ์ไว้นั่นหมายความว่าเราจะต้องร่วมมือร่วมใจกันทำคนเดียวไม่ได้นะคะ การที่เราจะเริ่มต้นในการทำตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับ
เราสร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชนชาวบ้านตรงนี้ยังไงเพื่อที่จะให้มีกำลังที่เข้มแข็งในการที่จะขับเคลื่อนนะคะ
ครับในในในช่วงแรกๆเนี่ยคำว่าอนุรักษ์เนี่ยเราเราก็ ชาวบ้านนะนะซึ่งซึ่งตอนนั้นผมเองตอนตอนนี้เป็นกำนันเนาะตอนนั้นผมเองก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งอ่ะเป็นชาวบ้านคนหนึ่งในในชุมชนซึ่งมีผู้นำในสมัยนั้นนะนะ นะครับ ก็ยังไม่เข้าใจคำว่าอนุรักษ์มากเท่าไหร่นะครับว่าเอออนุรักษ์แล้วมันจะทำยังไงต้องทำยังไงนะครับ ก็ได้ทำการศึกษานะครับ ว่าการดูแลรักษาพื้นที่ป่าเนี่ยเราต้องทำยังไงถึงให้เกิด ให้เกิด แนวทางที่ถูกต้องนะครับ ก็บังเอิญมีเครือข่ายชุมชนเครือข่ายพลังชุมชนเนี่ยซึ่งเป็นนักอนุรักษ์ในพื้นที่เนี่ยนะครับ เขาเข้ามาประจวบเหมาะกับเวลาที่ที่เราต้องการพอดีเขาเข้ามาให้ความรู้ ในส่วนของการอนุรักษ์เนี่ยต้องต้องทำยังไงนะครับแนวทางทำยังไง เบื้องต้นก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลรักษา พื้นที่ป่านะครับแล้วคณะกรรมการเนี่ยถ้าจะให้สำเร็จ จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราก็ต้องเอาคนที่เคยตัดไม้ เผาถ่านนี่แหละมาเป็นกรรมการเพื่อดูแลรักษาป่า นะครับแล้วก็ พาคณะกรรมการพา ชาวบ้านหรือว่าผู้นำเนี่ยออกไปศึกษาดูงานในพื้นที่ ต่างๆที่เขามีการอนุรักษ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของจังหวัดน่านที่เคยประสบปัญหามาก่อนเรานะครับอันนี้ก็คือแนวทางแรกๆที่เรา ได้รับการ สนับสนุนหรือให้ความรู้จาก ภาคประชาชนหรือนักอนุรักษ์ในพื้นที่ครับ
ค่ะ แล้วก็ทำงานด้านเนี้ยจนได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลยนะคะ อะไร อะไรที่เป็น
ครับ
เอ่อ ตัว ตัวที่ทำให้เราได้รับรางวัล เล่าถึงรางวัลนี้สักหน่อยค่ะ
รางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจของชุมชนที่ที่ได้ ร่วมกันดูแลพื้นที่มานะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมานะครับ เรามาได้ ได้รางวัลปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม เนาะนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ เรามีการ ร่วมร่วมมือกันกับในระหว่างของคนในชุมชนเนี่ยนะครับตั้งกฎระเบียบกติกาดูแลพื้นที่ ฟื้นฟูจากจาก พื้นที่ป่าเนี่ยมันเสื่อมโทรมนะครับได้รับผลกระทบ จากภัยแล้งอะไรต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทำให้พื้นที่ป่าที่เราดูแลเนี่ยมันฟื้นฟูได้เร็วนะครับฟื้นฟูเร็วมีพื้นที่ มีต้นไม้หลากหลายนานาชนิด ฟื้นฟูขึ้นมารวมทั้งพื้นที่แหล่งน้ำแม่น้ำอิงเนี่ยเราก็มีการกันพื้นที่เป็นอนุรักษ์ พันธุ์ปลาไว้นะครับทำให้พื้นที่เราเนี่ยเกิดความอุดมสมบูรณ์ได้เร็วขึ้น นะครับจน เห็นว่า เราน่าจะทำอะไรสักอย่างให้มันมันมัน เกิดประโยชน์มากกว่านี้นะครับจน มีเจ้าหน้าที่ รพสตของของบ้านเราในบ้านม่วงชุมเนี่ยเห็น เห็นความสำคัญของการดูแลพื้นที่ป่าเนี่ยส่งชุมชนเราเข้า ประกวดนะครับเพื่อที่จะรับรางวัลลูกโลกสีเขียวนะครับ โดยทำข้อมูลต่างๆที่เราเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม เอ่อ สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ครับไม่ไม่ใช่นี่สองร้อยสี่สิบสามนะครับ จนมีข้อมูล ส่งไปประกวด ก็โชคดีได้รางวัลกลับมานะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาในอนาคตนะครับที่เรามีการพัฒนาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
แล้วเราต่อยอดในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกันต่อยังไงบ้างคะ มีโครงการไหนที่น่าสนใจและอยากแนะนำให้ประชาชนคนทั่วไปรู้จักบ้างไหมคะ
ใน ตอนนี้นะครับตอนนี้ที่ เด่นๆของชุมชนก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำซึ่งต่อยอดมาจากการที่เราได้ดูแลเรื่องของ ป่าเรื่องของดินนะครับซึ่ง น้ำเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับหลังจากที่เรา ตัดไม้ทำลายป่า กันมากพอสมควรที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เกิดปัญหา นะครับต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับอย่างเช่นว่า ฝนทิ้งช่วงนะครับหน้าแล้งฝนก็แล้งหน้าฝนฝนตกหนักน้ำก็หลากนะครับมาจากป่าต้นน้ำนะครับ ซึ่ง การจัดการน้ำเนี่ยนะครับเราก็มีโอกาสนะครับได้เข้าร่วม โครงการกับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำนะครับองค์การมหาชนหรือสสนนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับโดยเราส่งโครงการ หรือแผนงานที่จะพัฒนาเรื่องน้ำหลังจากที่เราประสบปัญหามานานกว่า สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับกับสสน ซึ่งตอนนั้นน่ะเราเราเสนอโครงการ ที่คิดว่ามันน่าจะแก้ปัญหาให้เราได้นะครับปัญหาของเราก็คือ หน้าแล้งเนี่ยน้ำในอ่างเก็บน้ำม่วงชุมของเราเนี่ยมันจะแห้งหมดเลยนะครับมันจะแห้ง แล้วก็ไม่พอใช้ในเรื่องของการอุปโภคบริโภคแล้วก็การเกษตร ก็เสนอโครงการไปว่า เราขอ โครงการสูบน้ำจากแม่น้ำอิง ขึ้นไป เก็บไว้ในอ่างเก็บน้ำที่อยู่ด้านบนทางด้านทิศตะวันออกของชุมชนเนี่ยนะครับซึ่งอยู่สูงกว่าชุมชน ระยะทางก็ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับ แต่ทีเนี้ยทางสสนมองว่าการที่เราจะแก้ปัญหาตรงเนี้ยถ้าเราสูบน้ำจากน้ำอิง ในหน้าแล้งนะครับน้ำจะพอให้เราสูบไหม แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือถ้าเราใช้พลังงานสูบเนี่ย แล้วเราจะเอางบประมาณ หรือว่าทุนที่ไหนมามาสูบน้ำเพื่อให้ชาวบ้านไปใช้นะครับซึ่ง ถ้าเราบอกว่าเราจะขอ สนับสนุนจากชุมชน เพื่อที่จะ เป็นปัจจัยในการ ไป ซื้อน้ำมันหรือว่าจ่ายค่าไฟฟ้าสูบน้ำไปให้ชาวบ้านใช้เนี่ยมันก็จะเป็นการเดือดร้อนชาวบ้านในอนาคตนะครับ ทีนี้ ทางสสนก็เลยแนะนำว่า ถ้าเรา กลับไปเก็บข้อมูลของตัวเองว่าในพื้นที่เนี่ยทำไมมันถึงแล้ง แล้วทำไมน้ำมันถึงไม่พอใช้นะครับ ผมก็ กลับมาชุมชนนะครับนำคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยขึ้นไปสำรวจแหล่งน้ำตั้งแต่ลำห้วยลงมาเลยนะครับจนถึงอ่างเก็บน้ำว่าทำไม ก็สรุปได้ว่าในส่วนของ ปัญหาที่มันแล้งน้ำไม่พอใช้ก็คือลำห้วยเราขาดการฟื้นฟู ป่าต้นน้ำเราก็เสื่อมโทรมก็สืบเนื่องจากการตัดไม้เผาถ่าน ในช่วงก่อนๆซึ่งเมื่อก่อนเราแค่ ฟื้นฟูเฉพาะในพื้นที่ป่าชุ่มป่าชุ่มน้ำด้านล่างติดแม่น้ำอิงแต่ด้านบนเรายังไม่ได้ฟื้นฟูนะครับ
ตอน
ก็ได้
ตอน ตอน ตอนเนี้ยค่ะ คือฟื้นฟูไปแล้วสภาพมันต่างจากเดิมไปเยอะเลยใช่ไหมคะ?
เออเยอะเลยครับเออ เรามีการทำแนวป้องกันไฟนะครับนำเยาวชนเพาะกล้าไม้ปลูกต้นไม้ในพื้นที่ป่าต้นน้ำทำฝายชะลอน้ำทำฝายเก็บน้ำเอ่อเมื่อก่อนเนี่ย ไฟจะไหม้ทุกปีนะครับไฟป่าจะมาไหม้แล้วก็ไหม้ทุกปีเลยเพราะว่ามันเกิดความแห้งแล้ง มาเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยในพื้นที่ของตำบลครึ่งเราซึ่งตอนนี้ม่วงชุมเนี่ยได้ได้ขยายเครือข่ายไปทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้านแล้วในเรื่องของการจัดการพื้นที่ทรัพยากรเนี่ยนะครับ ตำบลครึ่งเราเนี่ย ไม่มีไฟป่าเกิดขึ้นเลย นะครับ แล้วช่วงน้ำหลากเมื่อ สามสี่สองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพื้นที่อื่นเนี่ยเจออย่างแม่สายเนี่ยนะครับ น้ำจะหลาก ท่วมบ้านเรือนในตัวเมืองก็เหมือนกัน แต่ตำบลครึ่งนะครับถึงมันมันจะหลากนะครับมันหลากหลากมากอยู่แต่เราก็ยังรับมือได้ก็ทำให้พื้นที่เรา เอ่อเป็นตัวชี้วัดได้ว่าหลังจากที่เรามีการจัดการพื้นที่ป่าต้นน้ำเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างฝายชะลอน้ำไว้ สร้างความชุ่มชื้น รักษาปลูกต้นไม้รักษาหน้าดินไว้เนี่ยนะครับทำให้พื้นที่เราสามารถรับปัญหาที่เกิดขึ้น จากภัยพิบัติได้พอสมควรครับ
ค่ะ ก็เป็นวิธีหนึ่งในการที่เราจะอนุรักษ์ อยากฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของการทำแบบนี้ ซึ่ง ช่วยกันคนละไม้คนละมือตรงนี้ค่ะ ต่อยอดกันกับพื้นที่ในชุมชนของจังหวัดอื่นๆ ซึ่งอาจจะนำแบบอย่างของที่ตำบลครึ่ง อำเภอเชียงของไปต่อยอดได้เชิญเลยค่ะ
ครับ ในส่วนของการจัดการทรัพยากรธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ ป่านะครับดินคือทรัพยากรดินน้ำป่าเนี่ยครับ ม่วงชุมเองนะครับกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ ก็ไปเรียนรู้นะครับไปเก็บประสบการณ์ไปเอาต้นแบบจากพื้นที่ที่เขาประสบความสำเร็จมานะครับมา ประยุกต์ใช้ในพื้นที่นะครับ ถ้าพื้นที่อื่นๆมีปัญหา ที่ที่ม่วงชุมเคยเจอนะครับก็ลองนำแนวพระดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูธรรมชาติฟื้นฟูธรรมชาติการสร้างฝายในพื้นที่อะไรต่างๆพวกนี้นะครับมาปรับใช้ในพื้นที่เนี่ย โดย ไม่ต้องคิดนานนะครับถ้าท่านเจอปัญหานะครับแล้ว มีคณะกรรมการที่เข้มแข็งคุยกันเข้าใจนะครับท่านลงมือทำทันทีเนี่ยนะครับปัญหาเหล่านี้ก็จะลดน้อยลงถ้าทำไปเรื่อยๆนะครับความสำเร็จ ก็จะสำเร็จ แบบยั่งยืนนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณวิทยากรของเรานะคะ กำนันปัญญาเป้าพรหมมา กำนันตำบลครึ่ง อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณฝน